สวัสดีค่ะ สุขสันต์เทศกาลสงกรานต์นะคะ มี เอฟ ซี คนไหนวันนี้ไปเล่นน้ำบ้าง ไปสาดน้ำบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็ขอให้เล่นอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ มี เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์บอกว่าไปเที่ยวประเทศจีนเลย ก็โอ้โหสุดยอดมากเลยไปเที่ยวยันประเทศจีนนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็เที่ยวให้สนุกนะคะ ก็วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เกลจะมาแลกต่อเวลาพิเศษนะคะ สี่หมื่น แต้มนะคะ นี่กดตรงนี้นะคะสำหรับนักเตะมือใหม่ไฮไลท์ประจำวันนะคะ เราก็เลือกไปเราอยากจะแลก สี่พัน หรือแลกแบบ สี่หมื่น เราแต่เกลอะจะแลกแบบ สี่หมื่น นะคะ เพราะแต้มเกลมี สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง นะคะ สามารถแลกได้แล้ว แล้วก็มีนักเตะมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งโหลดเกมมา ก็จะชี้แจงว่าเราต้องกดที่แลกเปลี่ยน แล้วก็มากดตรงที่เวลาพิเศษ แล้วก็เลือกส่วนมากอะเกลจะเลือกแบบ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน โทเค็นนะคะ ก็จะมีนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า บวก เราก็แลกไปนะคะ โทเค็นก็จะได้ แล้วก็ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย โทเค็นก็แลกไปนะคะ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก แล้วก็กดยืนยัน แต้มมันก็จะไปขึ้นอยู่ตรงทางด้านซ้ายมือนะคะ ต่อเวลาพิเศษนะคะ มาพร้อมกันหรือยัง เอฟ ซี พร้อมที่จะลุ้นกันหรือยัง อ่ะ แล้ววันนี้เกลอ่ะก็จะสุ่มแบบ สี่หมื่น ใช่ไหม แล้วก็อาจจะได้ลูกบอลสีส้มหรือเปล่าไม่รู้ก็ลุ้นอยู่นะคะ ถ้าลูกบอลสีส้มเนี่ย ถ้าเกลได้นะ เกลก็จะมาแลกตรงนี้แหละ โทเค็น สามหมื่น เพชร หนึ่งหมื่น นะคะ ก็ยังไม่รู้ แล้วก็มีชิ้นส่วน เราก็เลือกกัน โอเค เดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่ง ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ลูกบอลสีส้มนี้หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโอกาสได้รับโทเค็นสงกรานต์ด้วย อ๋อ เป็นโทเค็นสงกรานต์นะคะ ลูกบอลสีส้มๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กดเลยละกัน กดใช่นะคะ อุ๊ย ลุ้นลุ้นลุ้น จะได้อะไรอะ ลุ้นอะ อ่า เกลได้ลูกบอลสีส้มนะคะ ส่วน หนึ่งร้อยสี่ อาร์ บี เกลยังไม่รับนะคะ หนึ่งร้อยสี่ เอส ที เกลก็ยังไม่รับ หนึ่งร้อยสี่ อาร์ ดับเบิลยู เกลยังไม่รับนะคะ เกลว่าสำหรับเกลเนาะ ไม่ได้สำหรับคนอื่นนะ หมายถึงว่าสำหรับตัวเกลอะ เกลอยากลองแบบ แบบใหม่เป็นโทเค็นสงกรานต์หนึ่งร้อยดูนะคะ เพราะว่า อ่า นักเตะเกลใช้งานยังไม่ได้เลยสักคนเดียว ถ้าไปแลกก็ไปแลกได้แค่ชิ้นส่วนนะคะ แต่เกลจะเลือกแบบโทเค็นสงกรานต์หนึ่งร้อย เพราะเกลอยากจะไปลุ้นนั่นเอง อ่า เลือกได้ดีนะคะ เขาบอกเลือกได้ดี แล้วก็เดี๋ยวมารับซอง นี่ โทเค็นสงกรานต์หนึ่งร้อย อ่า เกลรับเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้พอเรารับเสร็จแล้ว ก็มาลุ้นโทเค็นสงกรานต์กันดีกว่านะคะ นี่ก็จะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วในด้านบนสุดนะคะ ทีนี้ก็จะมาลุ้นกันอีกทีว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ ระหว่างเพชร ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูต้องลุ้นก่อนนะคะว่าจะได้อะไรเนาะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม กดเลย กดใช่ อืม มีให้เลือกอยู่สามอย่าง ว้าว เพชรหนึ่งหมื่น โทเค็นศูนย์สอง สามหมื่น หรือจะเอา ซี บี ร้อยสาม
เอา ซีบี
อืม
ร้อยสาม
เดี๋ยวดูก่อนนะ ซี บี ร้อยสาม หรอ เรามี ซี บี เท่าไหร่ ที่แม่ถ่ายรูปไว้อะ
แป๊บนึงนะ
แกนดูให้แม่หน่อยค่ะ
แป๊บนึง
แกแม่ว่าแม่จะเอา เพชรหนึ่งหมื่นดีไหม
ซีบี ซี บี เรามีร้อยหกกับร้อยอ๋อมีร้อยหกอย่างเดียว
ร้อยหกกับอะไร
ร้อยหกอย่างเดียว
ไม่มันมีสอง สองคนเปล่า หนูดูซิ
อ๋อร้อยหกกับร้อยแปด
งั้น งั้นครั้งนี้ เกลขอเลือกเป็น
เอาเพชรสิ
เพชรหนึ่งหมื่นนะคะ สำหรับเกลอะ เกลชอบเอาเพชรมาสุ่มต่อยอดนะคะ แต่สำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี อาจจะเอาโทเค็นศูนย์สองก็ได้ หรือจะเอาเป็น ซี บี ร้อยสามก็ได้ แต่ว่าถ้า ซี บี ร้อยสามเนี่ย คือเกลไปอัดอีกเยอะเลย คือเกลต้องไปอัดอีกเยอะเลยทุกคน เพราะว่า เอ่อ ทุกวันนี้เกลก็มีร้อยหกกับร้อยแปดนะคะ นอกจากว่าเขาให้ร้อยหกมาร้อยห้ามา เกลก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเกลขออนุญาตเลือกเพชรหนึ่งหมื่นละกันเนาะ สำหรับ สำหรับเกล เกลว่ามันโอเค เกลเป็นคนชอบสุ่มเพชรอยู่แล้ว ทุกคนก็เห็นนะคะ เอฟ ซี ก็เห็นว่าเกลเป็นคนชอบสุ่มเพชรอยู่แล้วเนาะ ปะ จาก สองหมื่นเจ็ดพัน ก็จะเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน ทันทีนะคะ
ค่ะ
โอเค เลือกได้ดีนะคะ แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมมารับตัวฟรีตรงนี้ด้วยนะทุกคน เขาจะมีทุกวันเลยตัวฟรีตรงนี้นะคะ มีทุกวันเลย เราก็เลือกไปนะคะ อ่ะ แล้วก็ทีนี้ก็หมดแหละตรงนี้ แต้มหมดแหละ แล้วก็ มารับตรงนี้นะคะ รับของขวัญนะคะ อุ้ยเสียงแหบ เสียงแหบเลย ตื่นเต้นได้เพชรนี่นะคะ อัญมณีหนึ่งหมื่น ว้าว จาก สองหมื่นเจ็ดพัน ก็จะเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เราก็สามารถไปต่อยอดได้อีกเนาะ แต่อันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะ ว่า เอฟ ซี จะชอบแบบไหนเนาะ ไม่ว่ากันนะ โอเค อ่ะ และทีนี้ก็พาเกลมา
เค โอ
ทำอะไรดีนะ ทำภารกิจ อ่า เอาอะไรดีนะ ภารกิจ สงกรานต์ชุ่มฉ่ำละกัน พาเกลมา ทำสงกรานต์ชุ่มฉ่ำดีกว่านะคะ รับตั๋วแพ็คสงกรานต์สาม แต่เกลเล่นไปแค่นี้เอง อ่ะ เดี๋ยวเกลเอาแบบโหมด โหมดแบบกลางๆดีกว่า โหมดแบบกลางๆ คู่ต่อสู้แบบกลางๆนะคะ แบบเอาแบบไม่โหดมาก เอายี่สิบแต้มก็พอ มือใหม่กับมือใหม่ อุ๊ย อันนี้ อุ๊ย โห เล่นอย่างนี้เลย แล้วเกลจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย โหมดนี้เหรอ ไหวไหมเอ่ย ไหวไหมนี่ ไหวบอ ไหวบอ ว้าย นั่นไงเสียการครองบอลแล้วไง เรา นั่นไง ไหวไหมนี่ อืม อ้าว เฮ้ย อะไรมัน อะไรเนี่ย อ้าว โอ้ย เครียดเลย มาโหมดนี้เหรอ เกลเพิ่งลองเล่นนะคะ อืม
โหมดอะไรอ่ะ
โอ้ย ได้สองศูนย์แล้วนะคะ โอ้ย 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 นี่มันบอทหรือเปล่า เอฟ ซี เมนนิดนึงนะคะ บอทหรือคนคะ ช่วยเมนบอกหน่อย เกลยังงงๆ เกลยังไม่เข้าใจเลย นี่บอทหรือคนอะ ทำไมมันเหมือนบอทเลยอะ อ้าว แล้วทำไมเขาไม่ได้แต้ม ทำไมเขาไม่ได้คะแนนฝั่งโน้นน่ะ งงนะคะ เกลไม่เข้าใจ เกลงงมากเลย อ้า อ่า บอทหรือเปล่า ทำไมรู้ ทำไมเหมือนบอทเลย บอทจริงปะเนี่ย เสียการครองบอลนะคะ อ้าว ฝั่งนู้นเขามีคะแนนแล้วนะ ทุกคน ฝั่งนู้นเขามีคะแนนขึ้น อ่า คนจริงใช่ไหมอ่ะ คนจริงใช่ไหม อ่า ได้แล้ว แล้วก็ อันนี้ แล้วอัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แต้มสี่สิบเหรอ ใช้โทเค็นสองกันเพื่อปลดล็อกรางวัลทางด้านบน ขวา เข้าสู่รอบถัดไป หลังจากรับรางวัลทั้งหมด สี่สิบ รับหนึ่งรางวัล งั้น งั้นเกลกดเอาหนึ่งรางวัลดีไหม ห้าสิบบวกสิบเหรอ ห้าสิบ งั้นเกลกดเอาตรงกลางแล้วกัน อ้าว กด กดตรงไหน กดตึ้งตึ้ง เนี่ยเหรอ เกลลองดูนะคะ อ๋อ ได้เพชรนะคะ แล้วยังไงต่อ อ๋อ มันก็จะโชว์แบบนี้นี่เอง เกลก็ยังงงๆอยู่ อันนี้คือได้อะไร อ๋อ ชิ้นส่วน เขามีให้เลือก อุ๊ย สนุกอะ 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 เอาอีก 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 อันนี้ครึ่งหลังนะคะ สนุก สนุก สนุกนะเนี่ย เขามีอะไรแบบน่าสนใจมากเลยเกมนี้คือแบบว่ามีให้เล่นแบบหลากหลาย แล้วก็เอาใจคนไทยมากๆเลยมีสงกงสงกรานต์ด้วย มี เอฟ ซี บอกว่าในรูปมีวัดด้วยนะ รูปซองการ์ดอะ เหมือนเขาเรียกซองการ์ดมีรูปวัดไทยอยู่นะ เอาใจคนไทยมากๆเลย ก็สุดยอดมากดีมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  อืม Why อุ้ยเกือบเข้าเลย อ้าว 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 หมดเวลานะคะ สำเร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขา แล้วก็ได้อะไรอะเมื่อกี้ ได้อะไรนะ บัตรผ่านนี้หรือเปล่า ใช่ไหม อ่า ได้บัตรผ่านนะคะ เย่เย่เย่ ว้าว ได้ อ่า มัสเคด้วย ดีจังเลยนะคะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ เอฟ ซี มารับชมนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย